เวลาจดทำบุญเสร็จ
อืม
ให้แม่ธรณีไปแจกจ่ายแทนเรา ข้าแต่แม่พระธรณี โปรดนำพาบุญกุศลในวันนี้ ที่ข้าพเจ้าได้ทำ ช่วยนำไปแจกจ่าย ให้ทั่วทุกคนให้ทั่วทุกตัวตน ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และล่วงลับไปแล้ว โปรดมารับบุญกุศล ในวันนี้ด้วยเถิดน้ำนี้ขอเป็นทานบารมีแก่ต้นไม้น้อยใหญ่ ท่านเติบโตฉันใดขอชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัว เติบโตเจริญเช่นท่าน ด้วยเถิดสาธุ